จ้าวันนี้มาให้ดูข้าวมันพี่น้องหมกนึ่งข้าวมานึ่งข้าวดอยพี่น้อง จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีพี่น้องว่าเป็นยังไงนะเป็นนึ่งไปนึ่งมานะพี่น้องไปนึ่งนึ่งมา ว้าว เอาเหงื่อออกก่อนพี่น้องต้องเอาเหงื่อออกก่อนนะข้าว นึ่งมาเสร็จต้องเอาเหงื่อออกก่อนเขาเรียกว่าเหงื่อพี่น้องนี่ นะ ข้าวดอยพี่น้องเมื่อวานซื้อข้าวดอยมาไง ไปนึ่งดูพี่น้องเห็นไหมสวยมากเลยอ่ะ อืม นุ่มจริงน้องให้นุ่ม อืมตอนซื้อเขาบอกนุ่มนะเขาบอกข้าวนุ่มข้าวไม่แข็ง นุ่มจริงพี่น้องไหมสีสันน่ารับทานด้วย สามสีรวมกันพระโมใส่เนี่ยเห็นไหม ชวนให้ดูนะคะชวนให้ดูและชวนให้ชิมด้วยก็ได้นะ ชวนชิมด้วยก็ได้ข้าว ข้าวเหนียวดอยพี่น้องข้าวเหนียวดอยนะคะอันนี้ออกก่อน นะข้าวเหนียวดอยนะคะพี่น้องข้าวเหนียวดอยจ้านะชวนกินชวนกินจ้าข้าวเหนียวดอยจ้า